การพัฒนาความสัมพันธ์มันต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย ใครที่คิดว่ามีแฟนแล้วสบายกูไม่เหนื่อยมึงอยู่คนเดียวไป
คือดิฉันเห็นปัญหาความรักความสัมพันธ์ของคนรุ่นใหม่ๆว่าด้วยเรื่องคนคุยเนี่ยคือถ้าบอกว่าเป็นคนคุยกันมันจะต้องไม่ใช่แฟนกันถูกไหมแต่ความคาดหวังกับคนที่เขาคุยเหมือนแฟนเลยแล้วทีนี้คุณก็ปี๊ดเวลาที่ไอ้คนนี้มันคุยกับหลายคน
เพราะเชื่อว่าคนคุยต้องรักเดียวใจเดียวเหรอ ไม่ใช
อะไรอย่างเงี้ย่คือเรื่องการแต่งงานเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องของการบูลลี่เป็นเรื่องของการตีตราประนามเรามองว่าคนเนี่ยดำรงอยู่ในการแต่งงานนะคะแบบผัวเดียวเมียเดียวนี่คือ pattern หรือว่าแบบแผนที่ควรจะเป็นเพราะคุณไม่ fit in อ่ะคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะนะคะมันก็จะเหมือนคุณหลุดออกไปจากกรอบไม่เข้าพวกอ่ะ
มีแฟนหรือยังทำไมไม่มีล่ะบกพร่องอะไรหรือเปล่าทำไมไม่มีใครเอา
ซึ่งเหตุผลของการไม่แต่งงานของคนเนี่ยมันมีหลายเหตุผลมาก
ความรักกับความสงสารเป็นความรู้สึกคนละแบบ
ไลฟ์โค้ชในสังคมไทยที่เราได้ยินเวลาเป็นประเด็นเนี่ยดิฉันก็งงๆนะมันไม่ค่อยตรงกับความเข้าใจดิฉันเท่าไหร่นะคะแต่ว่าคนที่จะเป็นไลฟ์โค้ชเนี่ยคุณอาจจะต้องตระหนักว่าคุณกำลังเลือกกิจกรรมที่เข้าไปโอบอุ้มใจและเป็นเพื่อนนะคะร่วมคิดนะนี่เป็นความเข้าใจไลฟ์โค้ชของดิฉันน่ะ
ความรักกับความสงสารเป็นความรู้สึกคนละแบบ รูปแบบความสัมพันธ์ของมนุษย์มันต้องพัฒนา มันเลยทำให้ความสัมพันธ์สีเทาๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เจ็บปวด
คือเรื่องการแต่งงานเนี่ยนะคะ จริงๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการบูลลี่แบบนั้นนะคะแต่เรื่องของเป็นเรื่องของการตีตราประนามนะคะเพราะว่า ถ้าพวกเราดูให้ดีๆนะคะ วิธีที่คนในสังคมนะคะรวมทั้งรัฐนะคะผู้กำหนดนโยบายสาธารณะและอื่นๆเวลาที่จะกำหนดนโยบายหรือว่าเวลาที่จะประเมินเวลาที่จะจะมองผู้คนเนี่ยเรามองว่าคนเนี่ยดำรงอยู่ในการแต่งงานนะคะแบบผัวเดียวเมียเดียวและครอบครัวแบบชนชั้นกลางนะคะคือเป็นสามีหรือภรรยาใครบางคนและหรือเป็นลูกลูกของใครบางคนนะคะคือภาพที่เราเห็นมันเป็นเช่นนี้จริงๆนโยบายสาธารณะทั้งหมดนะคะรวมทั้งกฎหมายของรัฐสมัยใหม่เนี่ยถ้าดูให้ดีๆนะคะมองพลเมืองของตัวเองแบบนี้หมด นี่คือแพทเทิร์นหรือว่าแบบแผนที่ควรจะเป็น นะคะทีนี้พอคุณไม่ fit in อ่ะคุณไม่ได้คุณไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะนะคะมันก็จะเหมือนคุณหลุดออกไปจากกรอบไม่เข้าพวกอ่ะนะคะก็จะถูกมองประหลาดประหลาดนะคะซึ่งเหตุผลของการไม่แต่งงานของคนเนี่ยมันมีหลายเหตุผลมากนะคะคือคนจำนวนหนึ่งเลือกจะไม่แต่งงานนะคะเลือกตัวเองเลือกไม่แต่งงานแต่คนอีกหลายๆกลุ่มเนี่ย ไม่ได้เลือกนะคะ แต่มันไม่ได้แต่งอะนะคะก็คือคนหลายๆกลุ่มก็ มีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าสู่การแต่งงานนะคะแต่ว่าคือไม่มีความรักหรือว่าไม่มีคนที่เขาเจอเจออะไรอย่างเงี้ยหรือมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ไม่สามารถแต่งงานได้เพราะฉะนั้นเวลาพูดที่พูดถึงกลุ่มคนที่ไม่แต่งงานเนี่ยมันหลากหลายมากใช่ไหมคะแต่ เวลาที่ถูกมองเนี่ยนะคะเราจะเราจะจัดเป็นพวกเดียวกันว่าพวกนี้คือไม่เข้าพวกอ่ะและทีนี้ ก็จะถูกตั้งคำถามว่าที่คุณไม่แต่งงานเนี่ยนะคะแบบโอ้อายุมากแล้วยังไม่แต่งงาน แปลว่าคุณบกพร่องหรือเปล่า ถ้าปกตินะคะในเครื่องหมายคำพูดปกติดีอยู่มันต้องมีคนเอาดินะคะแสดงว่าคุณต้องมีอะไรที่มันบกพร่องนะคะบกพร่องในที่นี้ก็ก็แปลไปได้หลายอย่างด้วยซ้ำคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคือประเด็นว่าด้วยเรื่องการไม่แต่งงานเนี่ยของคนเนี่ยนะคะมันมีความสลับซับซ้อนมากนะคะแต่ว่าถูกมองถูกมองโดยคนอื่นๆในสังคม ปัดให้มันเป็นเรื่องเรียบง่ายนะคะแล้วก็ใช้วิธี ตีตราประนามนะคะถูกนินทาหรือไม่ก็ล้อเลียนนะคะเป็นให้ให้เป็นเรื่องผิดปกติเนี่ยอันนี้ก็เลยกลายเป็นแรงกดดันสำหรับคนรุ่นหลังๆตามมาว่านี่คือแพทเทิร์นที่คุณควรจะเป็น นะคะแล้วก็ดิ้นรนใช่ไหมว่าจะต้องหาคู่หรือมีคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อสังเกตอันนี้เป็นข้อสังเกตดิฉันแล้วนะนะคะว่า คนตั้งแต่ประมาณ Millennial Generation เนี่ยนะคะ เริ่มที่จะ แต่งงานช้าลง คือเมื่อเขาอายุยังน้อยเนี่ยนะคะเมื่ออายุยังน้อยเนี่ยจะรู้สึกว่าวิการแต่งงานไม่ใช่เรื่องสำคัญความรักเป็นเรื่องของคนสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็พัฒนาความสัมพันธ์ของคุณนะคะเลือกออกแบบความสัมพันธ์อะไรนู้นนี้นั้นใช่ไหมการแต่งงานซึ่งเป็นเรื่องของการรับรองโดยรัฐจดทะเบียนสมรสเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญนะคะ แต่ถ้าเรามองคนกลุ่มเหล่านี้นะคะพออายุเยอะขึ้น นะคะสักสามสิบปลายๆนะคะสามสิบปลายๆบางคนมีลูกแล้วนะคะคือคือเลือกที่จะอยู่ด้วยกันแล้วมีลูกอะไรเงี้ยพอสักสามสิบปลายปลายเนี่ยหลายๆคนตัดสินใจที่จะจดทะเบียนสมรส เพราะการจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะคะมันมีผลประโยชน์ที่มันมาพร้อมกับการรับรองโดยรัฐอยู่มีการคุ้มครองและผลประโยชน์อยู่อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นไปในหลายๆสังคมเพราะฉะนั้นเวลาที่มองคน Generation Z นะคะแล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยคนรุ่นใหม่ไม่สนใจการแต่งงานไม่ให้ความสำคัญกับการแต่งงาน สรุปเร็วไปไหมคะ ต้องรอดูว่าไอ้คนอายุพวกเนี้ยนะคะที่เราบอกว่าเขาไม่ให้ความสำคัญการแต่งงาน คือคือดิฉันอายุเยอะนะ ดิฉันเห็น pattern แบบเนี้ย นะคะ มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ คนรุ่นก่อนหน้านี้ generation generation X อย่างเงี้ยนะคะ หลายกลุ่มเลยทีเดียวก็บอกการการแต่งงานไม่ใช่เรื่องสำคัญ ความรักเรื่องของคนสองคนอะไรเงี้ย ไม่ต้องให้รัฐไม่ต้องให้รัฐเข้ามารับรองความสัมพันธ์ของฉัน เสร็จแล้วพอถึงจุดหนึ่งจดทะเบียนสมรสก็อย่างที่อย่างที่บอกนะคะ มันสรุปเร็วไปไหม คงต้องรอดูไปนะคะว่าเขาจะเป็นยังไง ดิฉันว่าประเด็นที่มันสำคัญกว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องการแต่งงาน ไม่ใช่เรื่องการจดทะเบียนสมรสนะคะ ประเด็นที่สำคัญกว่ามาตั้งแต่คนในช่วง สองสาม generation เนี้ยคือการเลือกที่จะไม่มีลูก การเลือกที่จะไม่เจริญพันธุ์ต่างหาก หลายๆคนเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่นะคะ คือต้องการ companionship นะคะ ต้องการคนใช้ชีวิตด้วย ต้องการคนที่เป็นคู่คิดอะไรก็ว่าไปนะคะ อาจจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานหรือไปแต่งงานเมื่ออายุมากขึ้น หมายถึงจดทะเบียนสมรสนะนะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่เลือกจะไม่เจริญพันธุ์ในหลาย ๆ สังคมนะคะ แล้วในที่สุดมันกระทบกับจำนวนประชากรนะคะ อย่างที่พวกเราเห็นสังคมไทยรับผลเต็ม ๆ อยู่ณเวลานี้ ประเด็นนี้ต่างหากที่น่าจะสำคัญกว่าเรื่องว่า จะแต่งงานจดทะเบียนสมรสหรือไม่นะคะ การเลือกที่จะไม่เจริญพันธุ์เนี่ยมันบอกอะไรบางอย่าง นะคะ คือในที่สุดคือการแต่งงานและการมีลูกเนี่ยนะคะมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบ มันไม่สนุกอะนะคะก็เข้าใจได้ที่คนจะณเวลาหนึ่งจะยังเลือกไม่แต่งงาน ยิ่งถ้าเลือกเลือกที่จะมีลูกนะคะ ความรับผิดชอบยิ่งมหาศาลมโหฬารนะคะ และความรับผิดชอบทั้งหมดในการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่ง ให้เติบโตขึ้นเป็นสมาชิกของสังคมเป็นพลเมืองของรัฐเนี่ยมันถูกใส่ไว้ในมือพ่อแม่เด็กอะ่ะคือเพราะฉะนั้นเวลาที่ตั้งถามว่าด้วยเรื่องความรักความสัมพันธ์การแต่งงานและการเจริญพันธุ์เนี่ยนะคะ ปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะก็คือเรื่องภาระรับผิดชอบ ซึ่งสำหรับหลายๆคนมันคือมันคือ burden มันคือภาระ คือตอนนี้ที่เราได้เห็นผลกระทบแล้วแน่นอนนะคะ คือเมื่อก่อนนี้เวลาที่พูดประเด็นนี้ในสังคมไทยเนี่ยคนจะนึกภาพตามไม่ค่อยทัน ตอนนี้นะคะน่าจะพอเห็นภาพกันอยู่บ้างนะคะ อย่างแรกที่สุดเลยมันกระทบกระบวนการผลิตนะคะ คือคือกระทบตัวระบบเศรษฐกิจนะคะ ตัวคนที่จะเป็นแรงงานนะคะที่จะเข้าสู่ ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันลดน้อยลง มันกระทบกับเรื่องของ กิจกรรมว่าด้วยเรื่องของ care activity ทั้งหลายนะคะ ใครจะเป็นคนดูแลผู้สูงอายุใช่ไหมเพราะคนเกิดทดแทนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยคำถามเหล่านี้ที่เราตั้งคำถามเช่นนี้เพราะเราเรารู้สึกว่าตัวระบบเศรษฐกิจกระบวนการผลิตต้องเหมือนเดิม นะคะก็คนมันลดน้อยลงอะนะคะเราเราอาจจะต้องคิดใหม่ไหมว่าแล้วตัว ระบบเศรษฐกิจและกระบวนการผลิตเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงไปยังไงคือแทนที่ว่าจะเร่งผลิตประชากรคือตอนนี้แนวนโยบายของรัฐนะคะคือเร่งให้คนมีลูกนะคะแต่คุณไม่ได้เปลี่ยนวิธีการเลี้ยงดูรวมทั้งภาระรับผิดชอบและอะไรอื่นๆคุณไปเร่งให้เขามีลูกอย่างเดียวนะคะมันคงไม่ work อย่างนั้นมั้ง การเข้าสู่การแต่งงานของคนเนี่ยนะคะ คือเมื่อก่อน เมื่อนานมากแล้วเนี่ยมันไม่มีขั้นตอนอะไรเลยนะคะมนุษย์เนี่ยอยู่ดีๆวันหนึ่งตื่นขึ้นมาอ้าว แต่งงานใช่ไหมเพราะว่าครอบครัวจัดให้มันไม่มีขั้นตอนอะไรนะคะแต่งงานก็คือแต่งงานเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า เราได้เห็นในช่วงตั้งแต่กลางศตวรรษที่ยี่สิบนะคะที่มันมีขั้นตอนซอยย่อยมากขึ้นอ่ะใช่ไหมจากตัวคุณไปสู่เข้าสู่การแต่งงานเนี่ยมันมี step อะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและยิ่งช่วงปลายศตวรรษที่ยี่สิบมานะคะถึงต้นศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยขั้นเนี่ยนะคะ step เนี่ยโอ้โหมันยิ่งเพิ่มมากขึ้นคนคุยก็คือหนึ่งในนั้น นะคะก็คือเหมือนกับว่าจากเดิมที่จีบกันเป็นแฟนกันใช่ไหมคะแล้วก็ บางคนก็มั่นแล้วก็แต่งงานเนี่ยแต่ว่าก่อนที่มันจะมาเป็นแฟนกันเนี่ยนะคะมันเหมือนมันมีขั้นนะ เราก็จะได้เห็นการพูดถึง สถานะไม่ใช่เพื่อนเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่แฟนเนี่ยนะคะคือคนคุยคือหนึ่งในนั้นซอยย่อยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะคือเราเราไปมองว่านี่คือความ พยายามของคน รุ่นหลังๆที่ยังไม่อยากผูกมัดนะคะแต่ว่ากรุณาพิจารณาดีๆนะคะคือดิฉันเห็นปัญหาความรักความสัมพันธ์ของคนรุ่นใหม่ๆที่เวลาถามว่าด้วยเรื่องคนคุยเนี่ย คือถ้าบอกว่าเป็นคนคุยกันมันจะต้องไม่ใช่แฟนกันถูกไหมนะคะเวลาที่มีคนถามว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าบอกไม่ใช่เป็นคนคุยเป็นก็สถานะคนคุยถูกปะนะคะแต่ความคาดหวังของหลายๆคนนะคะกับคนที่เขาคุยที่บอกสถานะคนคุยด้วยเนี่ยนะคะ เหมือนแฟนเลย แล้วทีนี้คุณก็ปี๊ดเวลาที่ไอ้คนนี้มันคุยกับหลายคนนะคะเช่นคนคุณคุยกับคนคนหนึ่งอยู่แล้วเขาคุยกับคนหลายคนนะคะหรือเขาใช้เวลาทำกิจกรรมกับหลายคนคำถามของดิฉันเนี่ยก็คือ อย่า มองคน รุ่นใหม่แตกต่างไปจากคนรุ่นเก่ามากขนาดนั้นเพราะว่าคนโซคอลคนรุ่นใหม่อายุน้อยจำนวนไม่ใช่น้อยนะคะจริงๆยังอยู่กับกรอบเหมือนคนรุ่นก่อนหน้านี้แต่ว่าคุณคุณพูดเหมือนเหมือนมันเปลี่ยนแต่จริงๆความคาดหวังคุณไม่เปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นคนคุยเนี่ยนะคะคุณไปคาดหวังเหมือนเขาเป็นแฟน นะคะแล้วคุณก็โกรธเวลาที่เขาคุยกับคนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างนี้ไม่เห็นใหม่เลยอ่ะมันก็เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่มีแต่คิดคำใหม่ขึ้นมาเท่านั้น คือไลฟ์โค้ชใน ในสังคมอื่น คือจริงๆดิฉันเริ่ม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 มองประเด็นไลฟ์โค้ชนะคะจากสังคมอื่นไม่ใช่ไม่ใช่สังคมไทยนะคะ คนที่เขาเลือก จะเป็นไลฟ์โค้ชนะคะเลือกประกอบอาชีพเนี่ย นะคะ เขามองบทบาทตัวเขาเองว่าเป็นคนเข้าไป ช่วยนะคะคนอื่นที่อาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องงานในเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะคะเอาพูดง่ายปัญหาชีวิตให้คนแต่ละคนเหล่านี้เขาเข้าใจ ปัจจัยหรือเข้าใจอุปสรรคอะไรเงี้ยในชีวิตของเขาเข้าใจความต้องการของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ คิดไปด้วยกันว่าจะเดินไปยังไงอะไรเงี้ยนะคะจะจัดการกับข้อจำกัดต่างๆเหล่านี้ยังไงอะไรเงี้ยดิฉันเข้าใจว่าไลฟ์โค้ชคือประมาณเนี้ย นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ ไม่ง่ายนะคะคนที่จะเป็นนะแต่ว่าไลฟ์โค้ชในสังคมไทยที่เราได้ยินเวลาเป็นประเด็นนะดิฉันก็งงๆนะว่าว่าคือไลฟ์โค้ชในมันไม่มันไม่ค่อยตรงกับความเข้าใจดิฉันเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่า กิจกรรมนะคะที่คน มองหาไลฟ์โค้ชนะคะมันก็สะท้อน เรื่องของความความทุกข์ใจความกระวนกระวายของผู้คนซึ่งมันจะมีจากหลายแง่มุมนะคะแล้วดิฉันว่าความทุกข์ใจและความกระวนกระวายเนี่ยมันก็มีมาในทุกรุ่นนะคะคุณจะพึ่งอะไรแค่นั้นเองอะในสังคมตะวันตก หลายๆสังคมคนอาจจะไปหา therapist นะคะนักนักจิตวิทยานักจิตบำบัดอะไรก็ว่าไปสังคมไทยหาหมอดู นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ หาไลฟ์โค้ชนะคะซึ่งถ้าไลฟ์โค้ชเป็นหมอดูได้ยิ่งดีอะไรเงี้ยนะคะก็ก็เป็นการหาหาหาที่พึ่งเวลาที่คุณกระวนกระวายนะคะก็ไลฟ์โค้ชก็เข้ามาเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะคะกับคนที่เขาเข้ามาดูแลเนี่ยนะคะก็ในในหลายๆสังคมก็เกิดปรากฏการณ์แบบนี้คือเอาเป็นว่าเวลาที่คนเป็นทุกข์และกระวนกระวาย คุณอยากได้คนบางคนเป็นคนที่รับฟังความทุกข์ของคุณและช่วยคุณคิด นะคะไลฟ์โค้ชทำหน้าที่ประมาณนั้น คำถามว่าด้วยความรักความสัมพันธ์นะคะที่คนถามเข้ามาเนี่ยนะคะยากหมดนะคะไม่มีเรื่องไหนง่าย นะคะเพราะ คุณจะได้เห็นความทุกข์อะนะคะเขาทุกข์อะเขาทุกข์มากอะนะคะเขาถึงได้เลือกที่จะถามเรานะคะคุณอย่าลืมว่า พื้นที่ที่ดิฉันใช้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็น online space ผ่านโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นคนที่ถามผ่านช่องทางเหล่านี้ คือคนที่ไม่ได้รู้จักเรานะคะคุณเลือกที่จะถามคนแปลกหน้าคนหนึ่งนะคะพูดถึงความทุกข์ใจและบางคนให้รายละเอียดความทุกข์เหล่านั้นเนี่ยสิ่งที่เราพอจะทำได้ก็คือชวนให้คิดนะว่าชวนชวนให้มองนะคะเหมือนเหมือนจูงมือเดิน เดินชมสวน <laughs> ตรงไหนมีอะไรมีประเด็นไหนที่ควรจะมองเราทำได้มากที่สุดแค่นั้นนะคะดิฉันไม่ได้คิดว่าดิฉันมีความสามารถที่จะบอกมนุษย์คนไหนในโลกนี้นะคะ ว่าเขาควรจะต้องทำอะไร ควรจะต้องทำอะไรอย่างไรนะคะ ไม่ไม่มีความสามารถนั้นนะคะก็เป็นการ ชวนให้คนมองเห็นว่าทุกข์ของเขาหรือปัญหาของเขามันน่าจะมาจากเรื่องอะไรบ้างซึ่งมันก็จะชวนได้จำกัดอีกใช่ไหมเพราะว่าเราก็จะเห็นสถานการณ์ของเขาจากที่เขาเขียนเล่าให้เราฟังนะคะเพราะฉะนั้น ทุกคำถามยากหมดนะคะแล้วอยากเชิญชวนนะคะพวกเราที่ชอบให้คำปรึกษาเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สถาปนาตัวเองเป็นผู้ให้คำปรึกษาเรื่องความรักนะคะ กรุณามีเมตตากับคนที่คนถามคนที่เขาถามเรา นะคะคือคุณคุณอย่าบอกเขาได้ไหมว่าเขาควรจะต้องทำอะไรแต่ คุณยืนเป็นเพื่อน นะคะแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ยทุกข์ของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ไม่มีทุกข์ว่าด้วยความรักอันไหนที่ปัญญาอ่อนหรืออะไรนะคะทุกข์เหล่านี้เป็นเป็นความทุกข์หมดนะคะ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เขามีคนยืนช่วยคิดอยู่นะคะแล้วในที่สุดคนที่จะเลือกว่าจะทำอย่างไรคือตัวเขาเอง